เจียวจ้า ขาวจั๊วเลย
สวัสดีค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ไปเก็บดอกกระเจียวมา ถึงบ้านแล้ว ใส่ถุงมาด้วย นี่ ได้เยอะไหมคะ ถ้าใส่ตะกร้าก็จะประมาณนี้ ดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกนะคะ ดอกก็จะประมาณนี้ค่ะ ตุมๆก็มีค่ะ แต่ดอกไม่ใหญ่มาก เพราะว่าฝนเพิ่งจะตกได้สองวัน เราก็ไปเก็บมา อันนี้คือสองคนนะคะ นี่ไปเก็บ นี่ เดี๋ยวให้ดูตะกร้านะคะ นี่ ดอกก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ฟันดีกว่า สวยไหมคะทุกคนนี่ อันนี้เพิ่ง เพิ่งออกนะคะนี่ ยังมีดินติดอยู่เลย เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยค่ะทุกคนนี่ อันนี้ก็ดินเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปล้างนะคะ เดี๋ยวจะแยกออก แล้วก็เอาไปล้างนี่ค่ะ ตุมๆเลยค่ะ เพิ่งออกนะคะ กระเจียวเพิ่งออกค่ะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกเนี่ย กำลังพอดีสวยๆเลยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้คือผักอีนูนนะคะ ที่นี่เรียกผักอีนูนค่ะ ได้มาไม่เยอะค่ะ ได้มาสี่ห้ายอด นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เยอะมาก มีทั้งสวยทั้งไม่สวยนะคะ เต็มเลย ค่ะ ทั้งหมดเราก็ได้แค่นี้นะคะ นี่ เยอะอยู่นะคะนี่ <coughs> สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ สวยไหมคะทุกคน เพิ่ง เพิ่งออกก็มีค่ะ มีหลายรุ่นมากเลยค่ะ สวยมากเลย ผักนี้ก็ได้มานิดหน่อย สวยไหมคะ อู้ สวยมากเลย